อยากให้อาจารย์สอพูดถึง ความสำคัญ จารึกไว้ในวันนี้นะครับให้พี่น้อง ที่รับชมรับฟังอยู่ ได้รับรู้ว่าประเทศนี้มีคนสำคัญเกิดขึ้นในสังคมไทยครับ
ผมพูดแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ว่าสังคมไทยกระแสหลักนั้น ไปติดในรูปแบบความฉาบฉวย นิมิตดีก็คือว่าสังคมไทย มี บุคคล มีหน่วยงาน ที่แหวกออกจากกระแสหลัก ดังที่ผมเอ่ยแล้วสันติอโศกนี้เป็นหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งแหวกออกจากกระแสหลัก และผมเห็นว่าหน่วยงานที่แหวกออกจากกระแสหลักนั้น มีมากยิ่งขึ้น ในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย บนผืนแผ่นดินใหญ่เนี่ย ผมว่าเมืองไทยเป็นเมืองที่ มีความหวังยิ่งกว่าเมืองอื่นทั้งหมด เพราะกระแสหลักในเมืองไทยนั้น กำลังถึงซึ่งวิสัญญีภาพ วิสัญญีภาพเนี่ยแปลว่าสลบ ต่อไปก็คงจะถึงมรณภาพ เพราะฉะนั้นการที่เสื้อแดงก็ดีเสื้อเหลืองก็ดีแสดงบทบาทอยู่เวลานี้เนี่ยมันท้าทายกระแสหลัก ซึ่งเราควรจะจับตามอง อย่าไปเลือกข้าง เสื้อแดงมีอะไรผิดพลาดหลายอย่างเสื้อเหลืองมีอะไรผิดพลาดหลายอย่างแต่สิ่งหนึ่ง ซึ่งทั้งสองฝ่ายนี้พยายามทำคือชี้ให้เห็นเลยว่ากระแสหลักนั้นไปไม่รอด ในที่ไปรอดอยู่ตรงไหนครับอยู่ที่กระแสรอง และกระแสรองที่สำคัญยิ่ง คือกระแสที่อยู่ข้าง รากหญ้า คนยากไร้ซึ่งเคยถูก รังเกียจ ถูกกล่าวหาเป็นหมาเน่า เป็นขี้หมาอะไรต่างๆเหล่านี้ คนเหล่านี้เดี๋ยวนี้เขายืนหยัดขึ้นมา เขาต้องการศักดิ์ศรี เขาต้องการพื้นภูมิธรรมเดิม ผมว่าถ้าเราช่วยกัน พดุง รากหญ้าเหล่านี้ ให้มีคุณธรรมให้เขาหาความดีความงามความจริง ผมว่านี่เป็นทางออกที่สำคัญ ตามที่ผมเรียนแล้วไงครับสันติอโศกเป็นขบวนการหนึ่ง ซึ่งเข้าถึงรากหญ้า เข้าถึงขบวนการ ซึ่งเป็นคนข้างล่าง และมีความภูมิใจในความเรียบง่าย ในความดีความงามและความจริง ผมดีใจครับว่า มีหลายหน่วยงาน ผมเอง ได้แสดงบทบาทเล็กน้อยในเรื่องนี้ แล้วผมก็ดีใจนะครับหลายบทบาทที่ผมทำอยู่เนี่ย ท่านจันทร์ก็มาช่วยเป็นกำลังอุดหนุนมาก ยกตัวอย่างนะครับเมื่อเร็วๆนี้ อาจารย์กรุณากุศลาใสตายจากไป กรุณากุศลาสายก็เป็นเม็ดเพชรเม็ดหนึ่งนะครับ ซึ่งกระแสหลักไม่ให้ความสนใจเลยเลย ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดเพื่อบ้านเมือง เป็นคนแรก ที่ติดต่อกับจีน จนเรามีทางสัมพันธไมตรีกับจีนอย่างเรียบร้อย กลับมาถูกติดคุกอยู่ เจ็ดแปด ปีเพราะทำคุณงามความดีให้บ้านเมือง เมื่อตายจากไปจีนก็ไม่ได้สำนึกถึงไทยก็ไม่ได้สำนึกถึง และตอนมีความสัมพันธไมตรีกับจีนนั้นคึกฤทธิ์ปราโมชฉวยโอกาส แล้วปีนี้รัฐบาลไทยก็เสนอให้คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นบุคคลสำคัญแห่งโลกยูเนสโก กล่าวคือเรายกย่องคนกึ่งดิบกึ่งดีคนฉาบฉวยคนเลวร้ายเช่นคึกฤทธิ์ปราโมชเป็นต้น เพราะฉะนั้น ทักษิณเป็นเพียงส่วนหนึ่งในขบวนการอันนี้เท่านั้นครับ เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเลวร้ายกว่าคนอื่นชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาสนับสนุนนะครับ คนที่กระแสหลักเขาไม่สนับสนุน มาสนับสนุนคนข้างล่าง ดังที่กล่าวแล้วกรณีของอาจารย์กรุณากุศลาสายที่ตายจากไป เราได้ตั้งกองทุนกรุณาเรืองอุไรกุศลาสายเรืองอุไรยังอยู่นะครับ เป็นผู้หญิง ตาบอด ทำคุณงามความดีมากคนก็ลืมไปแล้ว เราตั้งกองทุนเรืองอุไรกรุณาเรืองอุไรกุศลาสายเพื่อความเป็นไทย ของเด็กและเยาวชน ไทยไม่มีตัวยอนะครับ เพราะในสังคมนั้นต้องการให้คนเป็นไทยมีตัวยอ คนที่เขาไม่เป็นไทยก็ให้เขาเป็นไทยครับเช่นมุสลิมภาคใต้ เขาเป็นมาลายูก็ไปเรียกเขาว่าไทยมุสลิมเขาไม่ต้องการเป็นไทย เพราะไทยที่ไม่มีตัวยอหมายให้ให้คนเข้าถึงความเป็นอิสระเสรี เข้าถึงความดีความงามความจริงเพราะกองทุนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้เราหวังว่าจะช่วยสร้าง ให้เด็กและเยาวชนมีความเป็นไทยเข้าหาความงามความจริงและความดีและเด็กเหล่านี้ก็อาจจะมองมาที่ท่านอังคารกัลยาณพงศ์ซึ่งเป็นตัวอย่างในทางความงามทั้งทางภาษา และทั้งทางจิตจิตรกรรม เป็นต้น และวันที่ยี่สิบสองเดือนหน้า อาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์จะมีอายุครบร้อย คนก็ลืมเฟื้อหริพิทักษ์ไปแล้วครับ เฟื้อหริพิทักษ์นั้น ในทาง จิตรกรรม เขียนภาพไม่แพ้ศิลปินคนใดในตะวันตกที่มีชื่อเสียงที่สุดร่วมสมัย แต่เฟื้อก็ทิ้งความเป็นเลิศ ในทางจิตรกรรมสมัยใหม่ หันมาร่วมกับท่านอังคาร อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ทุ่มเทชีวิตครับทั้งที่สุโขทัย อยุธยาชลบุรีธนบุรีกรุงเทพ ทั้งชีวิต และงานที่เฟื้อทำไว้นะครับในทางจิตรกรรม คนก็ลืมครับ วัดใหญ่ที่ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้ ภาพก็จะเลือนลายหายไป พระ ซึ่งอยู่กับวัดทุกวัดที่เฟื้อทำมาไม่มีวัดไหนเลยครับไม่มีพระที่ไหนเลยที่สนใจ ที่จะอนุรักษ์สิ่งเหล่านี้ วัดระฆัง เป็นงานล่าสุดที่เฟื้อทำ ในการ อนุรักษ์หอไตร ซึ่งเป็นบ้านเดิมพุทธยอดฟ้า มีความงามในทางสถาปัตยกรรมมีความงามในทางจิตรกรรมมีความงามอันเป็นเลิศ ทุ่มเทชีวิตทั้งหมดครับ รักษาไว้ได้ พระวัดระฆังหรือพระทั้งหมด ในคณะสงฆ์ไม่สนใจเลย สมภารวัดระฆังมันจะสร้าง อาคารจอดรถสูงห้าชั้นบังหอไตรนี้ เช่นเดียวกับเจ้าอาวาสวัด ยานนาวา ไล่ที่คนรอบวัดออก แล้วกำลังจะสร้างตึกสามสิบสองชั้นเป็นโรงแรม เพราะฉะนั้นการโลภเงินโลภทองไม่เพียงทักษิณนะครับ เจ้าครูทั้งหลายก็โลภพอๆกัน เหี้ยพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการแสวงหาความดีความงามความเลิศก็ต้องกลับมาครับปลุกมโนธรรมสำนึกให้คนเห็นคุณค่าของอังคาร ของเฟื้อ ให้เข้าหาความเป็นเลิศ ระบบการศึกษากระแสหลักทั้งหมด ไม่สามารถสอนให้คนเข้าหาความเป็นเลิศได้ สถาบันทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นราชวิสถานไม่ว่าเป็นคณะกรรมการต่างๆ เข้าหาความเป็นเลิศไม่ได้เพราะคนส่วนใหญ่ ต้องการแสวงหาเพียงความกึ่งดิบกึ่งดีต้องเพียงต้องการหาเพียงทรัพย์สินคารชื่อเสียงเกียรติยศอันจอมปลอมทั้งหลาย ผมว่าถ้าเราช่วยกันนะครับนะผมก็ดีใจที่มาพูดสันติอโศก เพราะสันติอโศกเป็นกระบวนการอันหนึ่ง ซึ่งมุ่งความเป็นเลิศ มุ่งความดีความงามและความจริง ถ้าเราผนึกกำลังกันนะครับในร่างในในด้าน รากหญ้าในรากเหง้า ส่งส่งเสริมคุณงามความดีบูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่ควรบูชาไม่จำเป็นจะต้องมีชาติวุฒิอันสูงส่งบุคคลที่มีคนบูชาไม่จำเป็นจะต้องมีปริญญามาจากเมืองนอกไม่จำเป็นจะต้องมีเกียรติยศต่างๆอันจอมปลอมที่ให้กัน บุคคลที่ควรบูชาคือเป็นบุคคลซึ่งเข้าหาความเป็นเลิศบุคคลที่ควรบูชาคือบุคคลที่เข้าหาความดีและความงาม พยายาม ให้เด็กรุ่นใหม่เห็นแสงสว่างเหล่านี้พยายามหาตัวอย่างเหล่านี้และปลุกมโนธรรมสำนึกของคนรุ่นใหม่ให้เขาแสวงหาความเป็นตัวเขาเองให้ได้ เพื่ออยู่ต่อสู้เพื่อความสมดุลทางธรรมชาติต่อสู้เพื่อความยุติธรรมในสังคมและความยุติธรรมในสังคมนั้นต้องเป็นไปด้วยสันติวิธีเป็นไปด้วยอหิงสวิธีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงามผมเห็นว่าเมืองไทยมีมีหวัง มีทิศทางที่เป็นไปได้เพราะฉะนั้นผมมองเมืองไทยในแง่ดีครับไอ้ความชั่วร้ายต่างๆนั้นก็เป็นธรรมดาของทุกสังคมครับ มันต้องมี แต่ถ้าเรารู้จักเปลี่ยนความชั่วร้ายนั้นให้เป็นคุณงามความดีเมืองไทยเราในอนาคตจะไปด้วยดีและท่านอังคารเมื่อจากเราไปแล้วก็จะมากระซิบกับเราบอกพอใจนะพอใจกระซิบกับเราเหมือนอย่างที่ได้ยินเสียงกระซิบจากต้นแก้วดอกแก้วทั้งหลาย